สวัสดีเพื่อนครับผม วันนี้จะมาให้ดูสิ่งที่ภูมิใจนะครับผม สิ่งที่ภูมิใจภายในห้าปีนะครับผม โอ้ไม่ใช่เวลาน้อยๆเลย เห็นไหม นี่คือห้าปีสูงมาก ก็จะแบบท่วมหัวผมหนึ่งสองท่วมครับผม นี่หนึ่งท่วมแล้วก็อีกสองท่วมนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ดูต้นโตขนาดไหน โอ้โตมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่จะเป็นการปลูกแบบเมล็ดนะครับทุกคน <laughs> ถ้าปลูกแบบ เอ่อเป็นถุงหรือว่าเป็น เป็นก้าชำเงี้ยมันผมว่ามันมันยากอะในความคิดผมนะ แต่ก็ไม่เคยไม่เคยปลูกเป็นนะครับผม จนมากระทั่งเป็นถุงอะเห็นไหม เป็นถุงผมก็แต่โอ้โห เห็นไหม สูงเลย ทุกคน นี่แหละ ห้าปีนะครับผม ผมจะบอก ผมจะบอกว่าสองปีแรกเนี่ย สองปีแรกมันจะโตขนาดไหน <laughs> นี่นะครับผมทุกคน ประมาณหนึ่งคืบเนี่ยครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนเห็นไหมประมาณหนึ่งคืบเอง หนึ่งสองปีแรกนะ เราต้องให้ที่ร่มมันนะฮะ ต้องให้ที่ร่มก็จะเป็นสแลมครับผม สแลมสีดำมาบังไว้ ให้ที่ร่มมัน แล้วพอผ่านสองปีขึ้นไปสามปีมันก็จะขึ้นมาขนาดนี้นะทุกคนเพื่อนๆ ขนาดนี้นะครับผม สี่ปีครับผม มันจะคูณทวีคูณเนี่ยสี่ปี ห้าปีครับ มันทวีต้นมันจะทวีคูณขึ้นนะครับผม อ่า เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ผมไปเคยไปอ่านมาเพื่อนๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า ระบบราก รากมันนะ รากมันนะสองปี หนึ่งสองปีแรกมันจะพัฒนาระบบรากมันก่อน แล้ว สามปี สี่ปีมันจะพัฒนาระบบต้นแล้วก็ใบ นั่นแหละครับผม ก็อย่าไป คือการปลูกผักหวานป่านี่อย่าไปรีบร้อนนะครับผม คือรากมันอ่อนโยนเหมือนทุเรียนเลยทุกคน แต่เพียงแค่ว่า มันอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนได้ครับผม และในช่วงฤดูร้อนมันก็จะผลิใบแล้วก็แตกยอดมาให้เราได้เด็ดกิน เห็นไหมครับ นั่นแหละเนี่ยถ้าใครสนใจ วิธีปลูกเมล็ดหรือว่าอะไรยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างว่า เออเนี่ยผมสนใจวิธีการปลูกแบบเมล็ด เป็นยังไง อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะสอนว่า เออ มันต้องปลูกยังไงครับ โอเค วันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย